ท่านผู้ชมครับนี่คือรูปร่างของหัวสกรูที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมาและนำมาใช้งานเป็นครั้งแรกในโลกใบนี้มาถึงวันนี้หัวสกรูได้ปรับเปลี่ยนพัฒนามีรูปแบบมากมายเป็น10เป็นร้อยชนิดทำไมต้องทำหัวสกรูที่มีรูปร่างลักษณะต่างกันมากมายขนาดนั้นแต่ละชนิดแต่ละแบบมีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียอย่างไรและเครื่องมือที่ใช้ขันต้องเลือกประเภทไหนผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบในวิดีโอนี้ครับ ประมาณ 500 ปีที่แล้วมีผู้ผลิตนาฬิกา ประยุกต์เอาหลักการเกลียวของอะคิมิดิสนำมาดัดแปลงตะปูให้กลายเป็นเกลียวและผ่าหัวเพื่อให้ใช้เครื่องมือที่มีลักษณะแบนขันได้ มันถูกพัฒนาและใช้ในการประกอบรถม้า ใช้ในการประกอบชิ้นส่วนของอาวุธและใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นต้น แม้ว่าหัวสกรู แบบ หัวผ่าแบบนี้ จะถูกคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นร้อยปีแล้วก็ตาม แต่ทุกวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมมองดูสิ่งของรอบๆตัวท่านท่านก็พบว่า ลักษณะหัวสกรูแบบหัวผ่ายังคงใช้ได้ดีนะครับใช้มาถึงปัจจุบันนะครับเครื่องมือที่จะใช้ขันนั้นเราเรียกว่าไขควงแบนแต่ว่าชื่อย่อก็คือตัว S หมายถึงสล็อตแต่ว่าในบางครั้งก็ไม่ได้มีเขียนว่าตัว S เพราะว่าเป็นที่รู้กันเนื่องจากว่ามันสังเกตเห็นได้ง่ายนั่นเองมันมีความแบนนะครับก็จะมีขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนาดก็จะบอกถึงขนาดความกว้างของปลายไขควงที่ใช้ขันนะครับอันนี้คือ3/16อันนี้คือ1/4วัดอย่างไรความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ2ขีด2ขีดก็คือ2/8ซึ่งเท่ากับ1/4นั่นเองนะครับนั่นก็คือ ว่าเราจะต้องใช้เบอร์นี้นะครับขัน แต่มันก็ไม่ได้เหมาะสมกับงานทุกงาน และบางงานนั้นมันเป็นจุดอ่อนด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเช่นในยุคที่ Ford Motor ที่กำลังผลิตรถยนต์ยี่ห้อ Ford Model T ซึ่งเป็นโมเดลที่ได้รับออเดอร์อย่างล้นหลามนะครับเฮนรี่ Ford ประธานของ Ford Motor ตอนนั้นต้องหาวิธีลดวงรอบของการผลิตหรือที่เรียกว่า Cycle Time และก็พบว่าคอขวดอยู่ที่สกรูแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเขาใช้ไขควงขันเนี่ย พนักงานต้องทำงานด้วยความรวดเร็วแข่งกับเวลาปลายไขควงมักจะแฉลบออกข้างๆและไปทำริ้วรอยไปสร้างตำหนิให้กับชิ้นส่วนอื่น ต้องถอดเปลี่ยนและบางครั้งถ้าขันด้วยความแรงมากปลายไขควงก็จะบิ่นหรือไม่ตัว สกรูเองก็จะเยินนะครับต้องถอดเปลี่ยน จุดอ่อนของหัวสกรูแบบหัวผ่านั้นก็คือมีจุดรับแรงเพียง2จุด อันนี้สมมุติว่าเป็นปลายไขควงนะครับ เวลาเราหมุนไขควงไปในทิศทาง ตามเข็มนาฬิกาจะเห็นว่ามีจุดสัมผัส ที่ รับแรง 2 จุด จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ถ้าเราขันไปมากๆเนี่ย หรือใช้แรงมากเนี่ยปลายไขควงก็จะบิ่นก็คือด้านที่สัมผัสกับหัวสกรู แต่ถ้าปลายไขควงแข็ง ก็จะทำให้หัวสกรูเป็นฝ่ายเสียหายเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น มันจึงรับ แรง หรือว่าขันแบบแน่นๆมากไม่ได้ มีเซลแมนชาวแคนาดาคนหนึ่งนะครับ ชื่อโรเบอร์สัน เป็นคนคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือก็ให้ทำเป็นร่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีจุดรับแรง4ด้านนะครับ การขันแบบนี้เนี่ย ขันได้แน่นกว่า ก็เป็นหัวสกรูที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ชื่อของหัวสกรูแบบนี้ก็ตั้งชื่อตามชื่อผู้ที่คิดขึ้นมานะครับ ก็คือโรเบอร์สัน และอีกชื่อหนึ่งก็คือ square นะครับ เรียกว่า square drive นะครับ หัวสกรูที่เขาทำขึ้นมานั้นสามารถขันด้วยมือเดียวได้ ก็คือ ไม่ต้องเสียเวลาเล็ง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบหัวแฉกเนี่ย มันจะต้องเล็งให้พอดี แล้วทีนี้ ก็ขันยาก พูดง่ายๆว่าต้องใช้2มือช่วยประคอง แต่นี้เสียบเข้าไป เพราะว่าตรงส่วนด้านบนเขาทำเป็น taper แล้วก็ส่วนของ สกรูก็ผายเป็น chamfer ซึ่งก็จะทำให้ขันได้ง่ายนะครับ เป็นที่นิยมมากในแถบอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะ ในประเทศ แคนาดา ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของโรเบอร์สันเนี่ยก็จะนิยมใช้หัวสกรูแบบสี่เหลี่ยมมากพอๆกับหัวสกรูหัวแฉกแบบบ้านเรานะครับ แต่บ้านเราก็ยังพอหาหัวสกรูแบบสี่เหลี่ยมได้ เพียงแต่ว่ามันจะมาในลักษณะของหัวผสม ก็คือมันจะผสม ใช้หัวแฉกก็ได้ หัวแบนก็ได้ หัวสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าบ้านท่านผู้ชมก็อาจจะมีอยู่แต่ท่านไม่ได้สังเกตนะครับ อย่างเช่นพวกเต้ารับปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ ถ้าสังเกตดูตรง สกรูนะครับ จะเห็นว่ามันมีเป็นหัวผสมอยู่ก็คือทั้งเป็นหัวแฉกและก็ เป็น หัวผ่า แต่ที่ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยสังเกตก็คือ ส่วน หลุม มันจะเป็นหลุมที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมและลึกกว่าหัวสกรูทั่วไปนะครับ คือถ้าเป็นหัวสกรูทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นแค่เครื่องหมายบวกแล้วก็ ตรงกลางก็จะลึกๆหน่อยแต่นี่ไม่ใช่อันเนี้ย นอกจากลึกแล้วมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่าเขาออกแบบให้ขันด้วยปลายไขควงแบบโรเบอร์สันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่อันนี้สวิตช์ไฟนะครับ คือมันจะเสียบได้พอดีนะครับเสียบได้แน่นมากเนี่ยถ้าผมถือเนี่ย ถ้าเป็น หัวแฉกธรรมดานะมันจะเสียบไม่เข้า เสียบไม่เข้าเสียบแล้วก็ปล่อยก็หลุด ต่อมาจะมาพูดถึงเรื่องหัวสกรูแบบ หัวหกเหลี่ยมหรือเราเรียกว่าหัวจมหกเหลี่ยม แบบนี้เนี่ยก็จะพัฒนาต่อจากแบบสี่เหลี่ยมให้มีจุดสัมผัสมากขึ้นจุดสัมผัสก็เพิ่มจากเดิมจาก4จุดก็เป็น6จุดหัวสกรูแบบนี้สามารถที่จะ ขันหรือใช้ประกอบกับเครื่องจักรได้แน่นหนามากขึ้นต่อมามาพูดถึงหัวสกรูแบบที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับแบบนี้ได้รับความนิยมมากก็คือเป็นหัวสกรูแบบหัวแฉกนะครับคนที่คิดคนแรกก็คือชื่อจอห์นพีทอมสันต่อมาเขาได้ขายแบบให้กับ เฮนรี่ฟิลิปในปี 1934 ซึ่งต่อมาเราเรียกหัวสกรูแบบนี้ว่าเป็นแบบฟิลิปนั่นเองนะครับซึ่งมีจุดเด่นก็คือ มี4แฉก และแต่ละแฉกนั้นเวลาใช้ไขควงขันเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากเพราะว่ามันทำมุม 90 องศากับแนวแกน และมีความแหลมเวลา สอดไขควงเข้าไปขันก็ทำได้ง่ายนะครับ และมีความเป็น taper ตรงส่วน ที่เป็นสันปีกเนี่ยนะครับทำให้ หัวสกรูเล็กหน่อยก็ขันได้โตหน่อยก็ขันได้นะครับเพราะว่ามีความเป็น taper นั่นเองนี่คือข้อดี เราไม่ต้อง เก็บไขควงทุกๆขนาดของหัวสกรูนะครับเพราะว่ามันใช้ใกล้เคียงกันได้นั่นเองนะครับหัวสกรูอีกแบบหนึ่งที่ถ้าพูดถึงฟิลิปแล้วไม่พูดถึงหัว PZ ก็คงจะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคู่แฝดที่ดูคล้ายกันแต่พอดูใกล้ๆจะพบความแตกต่างนะครับ ท่านผู้ชมเห็น ปลายไขควงที่มี ติ่งแหลม ระหว่างแฉกไหมครับ อันนี้คือหัว Pozidriv นะครับชื่อย่อว่า PZ ข้อแตกต่างระหว่างหัวฟิลิปกับหัว Pozidriv ถ้าเราดูที่สันปีกตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีความลาดเอียงนะครับเมื่อเราขันด้วยแรงที่มากๆเนี่ยมันจะทำให้ปลายไขควงนี้ถอนขึ้น ในขณะที่ การออกแบบของหัว PZ ฝั่งด้านนี้ หรือปีกที่รับแรงมันไม่มีความลาดเอียง โอกาสที่ปลายไขควงจะถอนขึ้นนั้นน้อยกว่า อีกทั้งยังมีส่วนที่เป็นแหลมๆนะครับ ส่วนตรงกลางนี่นะครับ มันจะช่วยประคองให้ปลายไขควงอยู่ในแนว center เดียวกับสกรู จุดสังเกตความแตกต่างของหัวสกรูแบบ PZ นั้น เราเห็นว่ามันมีขีดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนหนวดระหว่างปีก แบบนี้ก็คือแบบที่พบเห็นกันได้บ่อยๆ เช่นกันครับ ก็คือเป็นแบบดาวนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Torx หรือบางทีเขาเรียกว่า star จะเอาจุดเด่นของหัวสกรูแบบแฉกมารวมกับสกรูหัวจมที่เป็นแบบหกเหลี่ยม สกรูที่แบบหัวหกเหลี่ยมจะมีจุดอ่อนที่เวลาเราขันด้วยประแจ L หรือประแจรูปทรงหกเหลี่ยมเนี่ยส่วนสัมผัสหรือส่วนที่ผลักดันให้เกิดการหมุนเนี่ยก็คือเหลี่ยมด้านบนเล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราออกแรงมากเกินไป เหลี่ยมนี้ก็จะลู่ คือประแจก็จะกลายเป็นกลมๆ ตอนนี้ก็จะหมุนไม่ได้ เขาจึงแก้ปัญหาโดยการ ทำปีกให้มีความสูงขึ้นนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสมีมากขึ้น มีผลให้เวลาเราขันเนี่ยสามารถออกแรงได้มากกว่า ขนาดของหัวขันนั้นจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว T โดยแต่ละเบอร์นั้นจะไปเทียบตารางอีกทีหนึ่งว่าขนาดโตกี่มิล ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำเครื่องมือดีๆที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมถืออยู่นี้เป็นชุดไขควงยี่ห้อ DeWALT นะครับ ไขควงรุ่นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ เขาออกแบบด้ามจับนะครับ ให้มีความป่องขนาดใหญ่รับกับอุ้งมือ เวลาเราขันสกรูเนี่ยก็ใช้แรงน้อยนะครับ ก็คือไม่เมื่อยมือนะครับ ยางสีดำจะทำให้กระชับมือมากขึ้น ส่วนตรงนี้เอาไว้สำหรับจับเล็งจะทำให้เรา ขันได้แม่นยำนะครับ แล้วก็ส่วนปลายตรงนี้จะมีความกลมเอาไว้ให้เราหมุน เวลาเราต้องการคลายเร็วๆเนี่ยเราก็ใช้หมุนตัวนี้นะครับ ส่วนปลายจะมีความเป็นแม่เหล็กนะครับนี่ เป็นชุดที่เหมาะสมที่จะมีไว้สำหรับติดบ้าน แต่ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเอ้ยมันน้อยไป ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ ชุดนี้จะมีประกอบด้วย 10 ชิ้นด้วยกันนะครับ มีไขควง แบบฟิลิปตั้งแต่เบอร์ 0 ถึงเบอร์ 2 แล้วก็ไขควงแบนตั้งแต่เบอร์1/8 จนถึง 1/4 นะครับ เล็กกลางใหญ่ แล้วก็ยังมี สั้นกับยาวนะครับ อย่างละ 5 ชิ้นนะครับ รวมกันก็คือ 10 ชิ้น แต่ถ้าท่านผู้ชมเป็นนัก DIY คือใช้งานบ่อยก็แนะนำเป็นชุดนี้นะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยรวมกันทั้งหมดนะครับ 15 ชิ้น แล้วก็มีปลายไขควงแบบฟิลิปที่ถอดได้ตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 3 นะครับ ปากแบน ให้มา 2 เบอร์และแบบดาวนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 10 เบอร์ 20 เบอร์ 25 แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีแบบสี่เหลี่ยมให้มาด้วยนะครับ มี R1 แล้วก็ R2 นี่ แต่ถ้าท่านเป็นช่างมืออาชีพจะมีชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่มีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ ด้ามจับจะมียางรอบตัวนะครับ ทนทานต่อการกัดกร่อน ทนทานต่อการเป็นสนิมมากกว่าไขควงแบบธรรมดาถึง 10 เท่าด้วยกันนะครับ ปลายไขควงเป็นแม่เหล็กนะครับ เซตนี้มี 8 ชิ้น มีทั้งเป็นแบบสี่เหลี่ยมฟิลิป แล้วก็ไขควงปากแบน และจะมีอีกเซตหนึ่งที่สามารถถอดเปลี่ยนปลายได้ ซึ่งปลายที่สามารถถอดได้นั้นครอบคลุมงาน DIY งานมืออาชีพ และงานพิเศษที่ผมได้พูดในคลิปนี้นะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจผมมีลิงก์ที่ให้ท่านผู้ชมเข้าไป เช็คราคา เช็ครายละเอียดนะครับ รวมทั้งร้านค้าได้ในช่องรายละเอียดของวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ